ได้มาแล้วครับ
มือนี้มา สถานที่ สารวโนทยาน
คอนเทนต์คอน
เมืองกุสินารา เดินถึงลุ่มอยู่ข้างหน้าครับถึงลุ่มอยู่ข้างหน้า ยังยังไปใส่ว่าท่านใดยังถึงลุ่มอยู่ข้างหน้า
มาจากไหนคะ
ยังยังเข้าไปไม่ได้ยังโดนลุมอยู่ข้างหน้า
จะไปไหนคะ
ยังโดนลุมอยู่
ไปเลยไปเลย
โอเคนะ เบโตใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินกลับเนาะเดี๋ยวเดินกลับ
กลับก็ได้ออกกำลังกาย
กลับไม่ได้ คนบ้านเดียวกัน
มหามหาราณีโดนรุม มหาราณีโดนรุม
อ่าหน้ามานี่ก่อน
สวย สวยเกินมาจำหนูไม่ได้ว่าหนูเป็นแม่ครัวแม่บ้านที่นั่นไม่งั้นมันหนีเลิศหนูละ
เออ เออ
ซื้อแล้วไงซื้อแล้วไงคะ
ไปเลยไปเลยเข้าไปเข้าไปครับเข้าไปเข้าไปแม่เข้าไป
นี่ ใครนี่ใครอ่า
อืม
โอเค อาจารย์สวัสดีครับ
แล้วค่ะ อันเดียวจะให้ซื้อสองสามอัน
ไปเข้ามาพ้นแล้ว
มันจำเราไม่ได้ต้องถอดแว่นถึงจะจำได้
คน คนคนคนที่ยังคนที่เคยมาครั้งแรกก็จะตกใจนิดๆ <laughs> คนที่มาครั้งแรกก็จะตกใจนิดๆ
อ่า ก็ต้องลงทะเบียน
ไม่เป็นไร
please please อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้อง
เขียนไปคน
เขียนก็คนเดียวแล้วเขียนลงแปดคน
เดี๋ยวมันก็ขอเบอร์โทรศัพท์อีก
นี่
อ่ะคอนเทนต์คอนเทนต์
เข้ามาแล้วนะครับข้างหน้าเป็นสารวโนทยาน สารวโนทยาน
ประเทศไหนนู่นธงอยู่นู่น
ประเทศ
อินเดีย
อิน
นี่
ไม่มีเสาอโศกแค่นั้นเอง
ธงอินเดีย มหาราณีได้พวงมาลัยคนละพวง นี่
อ้าวคนมีบุญจะได้มานะ บางคนขึ้นขึ้นเครื่องบินแล้วยังไม่ได้ลงเลยนะ
เขาไปทำอะไรอยู่บน
ก็สิ้นสิ้นสิ้นใจก่อนไง ยังไม่ได้ยังไม่ได้เหยียบพื้นดิน
โอ้ย ไก่ยังไม่มาอีก เซ็นชื่อคนเดียวยังไม่มาอีก
โอ้ยมันเอาหมดเลยเอาแค่นี้ไม่พอมันต้องเขียนให้หมด
ขอติปอ่ะ
ไม่ขอติ๊บหรอก
ไปไปเขียนชื่อก็ขอติป
เขียนชื่อเฉยๆก็ไม่ได้ก็ต้องเอาเบอร์โทรศัพท์ด้วย
เราจะมีเบอร์ให้ไหมล่ะ
ใช่เหรอให้มันโทรไป
เอาเบอร์ไทย เอาเบอร์ไทยให้ไหม
เบอร์ไทยก็ได้เบอร์อะไรก็ได้ขอให้เป็นเบอร์แหละ
อืม เข้ามาในบริเวณ สารวโนทยานสถานที่
อันนี้ดอกอะไร
ปรินิพพาน สถานที่ปรินิพพาน
ไม่
ดอกขึ้นแถวแถวนามันก็ไปเด็ดเด็ดมาแล้วมาขายเรา
เหรอ
ไม่เอามีแล้วมีแค่
อันนี้อันนี้มันเป็นบัวดินนะแม่ เป็นบัวดิน
จ้ะ
เป็นบัวเหมือนกันแต่เป็นบัวดิน
จานถือพวงมาลัยไว้สิเขาบอกจานจานก็มีแล้วมีแล้ว
เหรอ มีแล้วเนี่ยค่ะ
เอาพวงมาลัยมาหน่อย อืม
นั่นแหละเวลาเขาบอกให้ซื้อก็บอกมีแล้วมีชี้ไปมี แล้วพอดี ขี้เกียจตอบ เดี๋ยวเราซื้อคนแล้วเดี๋ยวอีกคนมันก็มา
โอ้ช่วงนี้มาดีหน่อยไม่มีไม่ค่อยมีคน
ไอ้
ไม่ไม่ค่อยมีทัวร์
ไม่ค่อยมีทัวร์
ยังไม่มีทัวร์ครับ
เดี๋ยวเดินหน้าอะไรเยอะ
ส่วนมากทัวร์จะมาเข้านี่ช่วงเช้าเช้าเนาะ
ใช่เช้าเย็น
ส่วนมากมาพักแล้วก็
พอเขารีบมาไหว้แล้วก็รีบออกเช้าก็รีบออกไง
เข้ามาไหว้พระ ไม่เช้าก็เย็น แต่ว่าถ้ามาเย็นเนี่ยโอ้ ต้อง เร่งกับเวลานะ
ใช่เพราะว่าเขาปิดหกโมงเขาไม่ให้อยู่นะเขาไล่ออกเลย
ไม่ไม่ไม่ได้อะไรหรอกไม่ ใช่
อันนี้ที่เราเข้าไปไหว้นี่เหรอ
ใช่นี่แหละ
ถ้ามาเย็นเนี่ยเวลามันจะบีบมันจะได้สวดมนต์ได้นั่นน้อย
เย็น
นิดเดียวถ้ามาเช้าน่ะก็มีเวลาหน่อย
นานใช่แต่เขาก็ไม่อยู่นานบางคนเขาอยากไปเนปาลไงเขารีบ
เขาออกเขาออกนอกประเทศเขาออก
สาวเดิน
เขาออกเนปาลนี่ด่านมันสองสองสองด่านไง
ข้ามเขาข้ามเนปาลไง เขาข้ามเนปาลไง
ใช่ข้ามเนปาล
มาถึงนี่แล้วก็ข้ามเนปาล
ด่านอินเดียกับด่านเนปาล
ไม่งั้นก็มาจากเนปาลแล้วข้ามเข้ามานี่
ใช่ใช่เพราะว่าถึงด่าน
มีสองอย่าง
ถึงด่านแล้วมันช้าคนเยอะมันก็ช้า
ใช่เขาต้องเร่งไปด่านนะ
เนี่ยมะขามป้อมต้นเบลเลอร์เลย
ใช่ไหมไม่ใช่
ใช่
แม่แม่โกหกแล้ว ไม่ใช่มะขามป้อมยังไงนะลูกมันเป็น
อ๋อไม่ใช่มะขามป้อม
สีส้มนั่นแหละ
เล็กๆนะ อืม
สีส้ม
อ่าตรงนั้นเป็นต้นสาระนะครับตรงข้างหน้านั่นน่ะ
ตอนนั้นน่ะมาเลยนะ
อืม
โอ้ยลมเย็นฝนจะตกเด้ อ๋อทางนี้ทางนี้
น้องให้ไปทางนี้ เราจะอ้อมเข้าทางไหนเนี่ยอ้อมเข้าตรงนั้นเนี่ย
ก็ในเมื่อเรามาอย่างนี้ก็ตรงนี้อันนู้นก็ไปนู่น
โอ้อันนั้นเขา
นี่ไปได้
อ๋ออ๋ออ๋อเขาไม่เข้าเข้าทางนั้นบ่ โอเคไป
ไปทางนี้ใช่ไหม
ถอดแว่นให้มันดูแล้วมันไม่เดินตามแล้ว <laughs> อยู่วัดกุศลดี มันไปขายของทุกวันมันจำไม่ได้
ไม่ใช่อะไรดิ หน้าหน้าเนี่ย หน้าโหดเกินนะเด็กก็เลยไม่ตาม ปกตินี่ขอทานจะตามเป็น
โอ้ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดู
ไม่งั้นก็พวกขายดอกไม้ก็ขอตามเป็นกระบวนน่ะ
เดี๋ยวค่อยดูปีใหม่นะ
<laughs>
มาขอแม่ถ่ายรูปแต่งตัวก็ไม่สวยนะ
นี่
โอ้ยหนุ่มๆตั้งนั้นเขามามารับทานไง
นี่ อ๋อ
มารับทานแล้วมาสายๆมาขอถ่ายรูปใช่
คนใจบุญแม่ง อ๋อแสดงว่าแสดงว่ามันเป็นช่วงเป็นช่วงอยู่
ใช่เพราะว่าเช้ามืดเขาเขามารับทานไง
ยังอ่ะลูกยา
พอสายๆเขาออกออกมาไหว้พระมาถ่ายรูปกันไง
โรคยา
อืม
จะขอแต่แม่หรอกค่ะ
ก็แม่อยากสวยทำไมล่ะจ๊ะ
ไม่ใช่ว่าสวยไม่ได้แต่งตัวสวย เพราะว่าแจกทานเขาไงเขาอยากถ่ายถ่ายรูปด้วย
อ่า
เข้าใจปะเดี๋ยวปีใหม่ก็รู้ เนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ขึ้นใหม่
อย่าอย่างเงี้ยอะไร
แม่แม่นู่นเลยเดี๋ยวเขาจะบอกแขกว่าจะถ่ายรูปกับคนนั้น
กองขยะกอง
อ่าเขาจะชี้มาเลยนะ
โอ้ยจะทำคอนเทนต์
ต้องแม่เคลียร์เท่านั้น
ไม่เคลียร์
นี่ครับมาถึงแล้วครับ
ถึงแล้วค่ะ
มาถึงแล้วครับนี่สถานที่ ปรินิพพาน ตรงที่ตรงที่นิพพานจริง
เขาเรียกสถูป
ๆตรงระฆังนะ
ใช่
หยุดก็ไม่หยุดบอด
ตรงสถูปนะ ตรงนั้นตรงนั้นคือตรงจริงเลย ตรงที่พระพุทธองค์ทรงนิพพานอยู่ตรงนั้นจริง ๆ เลยตรงสถูปนะ ตรงสถูปด้านตรงสถูปใหญ่ด้านหลังนะ ดีนะนี่ น้ำแห้งก่อน
โอ้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วฝนตกหนักตรงนี้ท่วมหมดเลย
เออ ตรงนี้นี่เดินไม่ได้เลย
อ่ะลบลบรูปไปแล้วสิ ไม่งั้นจะเอารูปให้ดูเนี่ยมันเดินไม่ได้เลยขาวแผลบเลย
ใช่ใช่เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ครับ เห็น
พระนนท์ตักน้ำตรงนั้นก็ท่วมหมดเลย
ตรงไหน
นู่นนะข้างหน้า
อืม
ที่พระนนท์มาตักน้ำให้พระพุทธเจ้า
นี่ สถูป โอ้วันนี้วันพระด้วย มาไหว้พระกัน
คนอินเดียไหว้ทุกวัน
เออมาไหว้พระกัน
ในอินเดียต้องมีปลานี่คือ
นี่ โอ้ เจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน อี พี สอง
ถ้า